รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้พบกับเรื่องราวของนางสาวศิริเกศ พิทักษ์พงศ์คุณแม่นักสู้ที่เลี้ยงดูลูกพิการป่วยติดเตียง ยาวนานกว่า 30 ปี ไม่ว่าจะเจอวิกฤตใด ลูกก็คือพลังให้เธอก้าวไป ติดตามให้กำลังใจเธอกันครับ
ทานได้แต่อาหารเหลวค่ะ กินน้ำกินน้ำเอ้ยนิดนึงก็ไอ มีคนเดียวชีวิตเขาก็มีแม่คนเดียวก็ เป็นทุกอย่างของเขาอะค่ะเขาสมองเขาขาดออกซิเจนชั่วขณะหนึ่งอะก็ทำให้เขาอะจะมีผลที่ว่าเขาจะพัฒนาการช้าการเคลื่อนไหวอะจะก็ไม่ค่อยปกติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ครับผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับ วันนี้เราอยู่ที่
จอมทองครับ
จอมทอง
จอมทองซอย3ครับวันนี้เรามาให้กำลังใจคุณสิริเกตครับคือดูแลลูกสาวป่วยติดเตียงมานานมาก
เรา ไกลไหมคุณเอกพันธ์
ฮะไม่ไกลครับเดี๋ยวจะถึงนะครับ
โอ้นี่ตอกในซอยนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
ไม่คิดเลยว่าน้องจะได้มีโอกาสดูยิ้มเลย
จำได้ไหม
ยิ้มเลย
คุณผู้ชมครับและนี่คือคุณสิริเกตนะครับอยากให้คุณพี่สิริเกตเล่าถึงความเป็นมาความยากลำบากในการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไง
คือน้องเกิดมาน้องก็ปกตินะคะแล้วก็ไปทำงาน เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์มาบอกว่าลูกมีอาการชักพอเข้าไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอเอาตัวเข้าไปเด็กไม่หายใจแล้วก็หมอก็พาเข้าไปปั๊มพอน้องกลับมาน้องฟื้นขึ้นมาคุณหมอก็บอกว่าน้องเนี่ยจะมีผลข้างเคียงเพราะว่าน้องอ่ะขาดออกซิเจนไปชั่วขณะหนึ่งรับรู้ในสภาวะอารมณ์ได้แต่การเคลื่อนไหวไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็ต้องรักแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด เราจะก็ค่อยประคองประคับประคองเขาขึ้นไป
ก่อนหน้านั้นคุณแม่เอะใจไหมสงสัยไหมเอ๊ะทำไมอยู่ๆลูกเป็นอย่างนี้
ก็ตอนหลังถึงได้มารู้ว่าน้องตกเปแต่ว่าคนที่ทำให้ตกเปก็คือเด็กๆที่เล่นกันคนที่เลี้ยงเนี่ยก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เราคิดอย่างนี้ไป
จากน้องอายุ7 เดือนณวันนั้นถึงวันนี้ น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
น้องอายุ36แล้วค่ะ
36 ปีดูแลประคบประหงมกันมานี่
ไม่มีแผลกดทับเลย
30 กว่าปี โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากที่ไม่มีแพ้กัน
แล้วก็พาเขาออกไปเที่ยวตลอดไม่ให้เขานอนติดเตียงไม่ให้เขาเป็นมนุษย์ผักที่อยู่กับจมกับเตียงไม่ใช่
นี่คือความคิดของคุณแม่
ใช่ค่ะบางคนบอกว่าไม่อายเหรอพาลูกออกไปข้างนอกบอก คำว่าอายเป็นยังไงไม่รู้จักมีอย่างเดียวคืออยากให้น้องออกไปเห็นข้างนอกออกไปได้เห็นอะไรที่ม
อืมั
นทำให้เขาสดชื่นขึ้น
ครับ
แฟนพี่เลิกกันไปแล้วก็ยังส่งเสียค่าเลี้ยงดูอยู่เขาเป็นลูคีเมีย คือพ่อเขาตายไป 2-3 ปีแล้วเขาเริ่มสงสัยแล้วพ่อเขาหายไปไหน ทำไมพ่อไม่มาเขาคอยพ่อจนคอเอียงไปข้างนึงแล้วคือเขาคอยอย่างเงี้ยคอยหันไปแต่ทางประตูอย่างเงี้ยค่ะหันไปทางประตูว่า ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก็จะหันแล้วพ่อมาหรือเปล่าพ่อเรามาจนทุกวันนี้คอเอียงไปข้างหนึ่งพยายามหันเดี๋ยวก็หันกลับเดี๋ยวก็หันกลับ
คุณวินครับเมื่อกี้เดินมาจากหน้าปากซอยจากเข้ามาคุณคิดว่าไกลไหม
โอ้โหประมาณ500 เมตรนะ
ต้องเอาลูกใส่รถเข็น ไปข้างหน้าเพื่อจะ
ยกคนเดียวด้วย
ขึ้น รถคนเดียว
อุ้มคนเดียวคืออยากให้เขาออกไปเที่ยวพออุ้มเขาปุ๊บแขนซ้ายพี่มีปัญหา คือกล้ามเนื้ออักเสบเริ่มหายใจติดขัดแล้วเริ่มหายใจขัด แขนซ้ายบางทีทำงานหนักไม่ได้เริ่มชาถือไม่ได้แค่จานข้าวใบเดียว ก็ต้องออกจากงานประจำที่แบบว่าเราทำได้ก็กลายเป็นว่าคือวันไหนคนไหนหยุดก็ได้ไปทำงานแทนเขาอะไรเงี้ยพอมาถึงช่วงโควิดก็มีปัญหาตรงที่สถานประกอบการที่เคยทำงานอยู่ก็ปิดตัวลง
และณปัจจุบันนี้คุณแม่เอารายได้มาจากไหนที่มาจุนเจือมาดูแลน้อง
ก็มี ได้ไปขายของบ้างนะคะได้ไปขายหน้ากากอนามัยไปรับยาหอมยาหม่องยาดมมาจากวัดโพ
คุณสิริเกตเนี่ยถือว่าเป็นแม่ตัวอย่างในสังคมได้เลย และอีกอย่างด้วยความที่มีจิตใจที่ดี มองทุกอย่างเป็นบวกหมด อะไรก็แล้วแต่แม้ตัวเองจะลำบากแค่ไหนเนี่ย เขาก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของเขาไปได้
แมสก็ไปขายที่ตลาดค่ะ อันนี้เย็บเองนะคะ อันนี้เย็บเอง ก็พอมีพื้นฐานเรื่องเย็บปักถักร้อยนิดๆหน่อยๆก็เอาเศษผ้าเก่าๆบ้างไปซื้อที่ พาหุรัตน์ลายสวยๆมา ในความ ยากลำบากนะคะก็ยังมี น้ำใจเล็กๆจากหลานคนหนึ่งก็คือหลานเขาเล่นดนตรีไทยค่ะเล่นระนาดไปเล่นดนตรีไทยที่ไหนก็แล้วแต่เขาได้เงินมาเขาก็จะมาแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งมาให้พี่สาว
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้กับคุณสิริเกตนะครับ 10,000 บาทนะครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพ ถึงแม้ว่าตัวเองจะลำบากสุดๆขนาดไหนสายตัวแทบขาดแต่เพื่อลูกแล้วคุณแม่เนี่ยทำให้ลูกได้เอาลูกเนี่ยใส่รถเข็นที่เรายกออกมาจากบ้านเนี่ยใส่รถเข็นแล้วพาลูกออกไปเที่ยวข้างนอกให้ลูกเห็นนู่นนี่นั่น
โอเคถ้าสังคมเรานะครับ แต่ละครอบครัวมีปัญหาแบบนี้แล้วช่วยกันดูแลแบบนี้ขยันแบบนี้ผมว่ายังไงแล้วสังคมเราเนี่ย
ผ่านไปได้แน่นอน
เราสามารถประทังชีวิตหรือว่าช่วยเหลือชีวิตที่อยู่ในภาวะอย่างเงี้ย
รอดแน่นอน นะครับ
ยังมีความสุขได้แน่นอน
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอขอบคุณเรื่องราวของนางสาวศิริเกศ พิทักษ์พงศ์กับหัวใจนักสู้ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ
อยากให้กำลังใจคนที่ท้อแท้อยู่นะคะว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะ แต่เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด พยายามสู้ๆต่อไป เขาก็มีเราคนเดียวแค่นี้ที่คอยดูแลเขารักเขา เพราะฉะนั้นเราก็ท้อไม่ได้อะค่ะ